ช่วงสุดท้ายของไขก๊อกแล้วนะคะ มาสรุปเรื่องราวข้าวกับแกงบายตุ๊กนะคะ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่เป็นข้าวกล่องเงินล้านนะคะ ประสบความสำเร็จได้อย่างไร พี่ตุ๊กให้แนวคิด สอง ข้อด้วยกันค่ะ หนึ่ง คือความซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคุณภาพของอาหารที่ต้องอร่อย ถึงแม้ว่าจะขายดีแล้วก็ต้องคุณภาพดีไปตลอดค่ะ ส่วนข้อที่สองคือความใส่ใจนะคะ ทุกกระบวนการขั้นตอนที่พาคุณผู้ชมไปดูตลอดทั้งรายการ ทุกขั้นตอนใส่ใจและใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ เพียงแค่สองข้อธุรกิจ เอส เอ็ม อี นี้ประสบความสำเร็จเป็นข้าวกล่องเงินล้านได้นะคะ วันนี้รายการไขก๊อกปลดล็อกธุรกิจ เอส เอ็ม อี หมดเวลาลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปไขก๊อกปลดล็อกธุรกิจ เอส เอ็ม อี อะไรนั้นต้องติดตามค่ะเอาละนันทปตแววลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เรามาเนี่ยเราต้องการที่จะมาเปิดร้านขาย ไม่ได้มาเพื่อเป็นลูกจ้าง แต่ที่มาเป็นลูกจ้างเขาก่อนเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปทำอะไรตรงไหนอย่างไรก็มาเป็นลูกจ้างเขาก่อน